กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมมีข้อมูลหลุดตัวใหม่ออกมาแล้วผมของเซิร์ฟเทสใน Battle Pass ซีซั่นที่ ห้า และซีซั่นที่ หก ครับผม เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาแอบดูกันดีกว่าว่าภายในซีซั่นที่ ห้า แล้วก็ซีซั่นที่ หก นี้เนี่ยตัวเกมจะมีปืนอะไรใหม่ๆ หรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามากันบ้างครับผมก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับเรื่องแรกเลยผมสำหรับปืนใหม่ที่ confirm แล้วว่าจะมาในซีซั่นที่ ห้า นี้ผมก็คือปืนตระกูลสาย เอ อาร์ กับปืน oden นะผม อันนี้เนี่ยก็คือมีการ confirm จากเซิร์ฟเทสแล้วว่าจะมาแน่นอนให้เราเนี่ยได้เล่นกันและให้ดูในจากไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นปืนใหม่กระบอกเดียวผมที่โผล่มาในซีซั่นที่ห้านะแล้วก็ซีซั่นที่หกเนี่ยก็จะมีอีกกระบอกหนึ่งนั่นเองนะ แต่อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าเป็นข้อมูลที่หลุดมาจากในเซิร์ฟเทสผมเพราะฉะนั้น status หรือตัวปืนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังครับผมโดยตัวปืนนี้ถ้าดูจาก status ที่มีการหลุดมาผมจะมี damage สี่สิบแปด หน่วย โอ้โหเรียกได้ว่าโคตรพ่อเลยครับผมสำหรับปืนตระกูลสาย เอ อาร์ ที่มี damage ขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพี่ๆน้องๆเนี่ยกับปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ Man o' War ได้เลยผมความเร็วในการยิง หกสิบแปด ถือว่าเป็นปืนที่แอบค่อนข้างที่จะดูรั่นช้าในระดับหนึ่งนะความแม่นยำครับผม ห้าสิบเจ็ด ความเร็วการเคลื่อนที่ เจ็ดสิบเก้า ระยะยิง ห้าสิบแปด การ control อยู่ที่ ห้าสิบห้า ซึ่งพี่ลิงกับผมก็จะมีคลิปตัวอย่างการใช้งานของตัวปืนมาแบบให้คร่าวๆผมก็เป็นการ confirm ว่าตัวปืนนี้เนี่ยจะมาแน่นอนนะในช่วงของซีซั่นที่ ห้า ผมแต่บอกได้เลยว่า damage ของตัวปืนนี่มันโคตรเถื่อน สุดจริงครับผม damage ยิงระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลนี่คือแบบขอให้โดนเถอะโดนตรงไหนก็ได้ครับผมเน้นๆเนี่ยคือแบบเลือดนี่หายเป็นข้อๆเลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืน เอ อาร์ เลยผมซึ่งพี่ลิงคาดการณ์ว่าภายใน patch หน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ติด meta แบบแน่นอนเลยเพราะว่าใน patch นี้นึกสภาพครับผมปืนที่เป็น meta ในช่วงนี้เนี่ยอย่างตัวไคโลหรือ เอ็ม สิบสาม เนี่ยต่างโดนแบนไปค่อนข้างหนักเลยเพราะฉะนั้นนั้นปืนนี้ที่ damage โกงขนาดนี้เนี่ยจะเป็น meta ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกเนาะ และถัดมากับอีกหนึ่งคลิปครับผมกับคลิปทดสอบตัวปืนที่ได้มีการปล่อยหลุดมาถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆผมตัวปืนเนี่ยยิงเป้าครับผมกระสุนสามนัดเป้าแตกเฮ้อเป็น เอ อาร์ ที่มีกระสุนสามนัดยิงตายผมอันนี้เนี่ยมันทำให้ลิงนึกถึงยุคสมัยที่เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด แม่ง โอ พี มากสามนัดตายกับ Man o' War ที่มันสมัยก่อนๆเนี่ยที่มัน โอ พี มากๆก็ยิงสามนัดตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปืน oden ปืนใหม่นี้ยิงสามนัดตายก็น่าจะเป็น meta แบบง่ายๆผมดู damage ของมันสิโอ้โหสี่สิบแปดยิงแขนยิงขายิงอกห้าสิบเจ็ดยิงหัวหกสิบ up สามนัดตายนี่คือแบบโอ้โหแล้วดูระยะไกลครับผม damage ของระยะไกลนี่ยิงไกลสี่สิบสอง สี่สิบ อือหือสี่สิบแปดด้วย เรียกได้ว่าตัวปืนนี้ confirm ขอแค่ให้โดนสามนัดเน้นๆเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าตายเกือบทุกระยะเลยและถ้าเกิดว่าโดนอกโดนหัวก็ confirm ว่ายิงสองนัดตายเป็นปืนที่ damage โอ พี ที่สุดในเกมณ patch ล่าสุดในตอนนี้แล้วนั่นเอง แต่ตัวปืนผม damage แรงขนาดนี้ก็ตั้งมาแลกด้วยกับความสามารถที่ตัวปืนจะแอบลั่นช้าครับผมเพราะฉะนั้นปืนนี้ถ้าเกิดว่าเจอระยะประชิดนี่ก็อาจจะสู้ปืนอื่นค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะกลางระยะไกลนี่บอกเลยว่าปืนนี้ใน meta เนี่ยค่อนข้างกินขาดในส่วนความแม่นยำและการควบคุมครับผมถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่ดูค่อนข้างนิ่งคุมง่ายในการยิงระยะไกลผมเพราะฉะนั้นยิงไกลก็น่าจะหวังผลได้ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับผมที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตัวปืนนี้เนี่ยอ่าค่อนข้างที่จะมีการ confirm แล้วผมจากภาพหลุดว่าจะมี skin ระดับ mythic มาอ่าเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยค่อนข้างที่จะฟันธงไปประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าปืนนี้มันจะต้อง โอ พี แน่นอนนะผมเพราะว่าปกติ mythic เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าหลังๆมานี้ โอ พี ทุกกระบอกเลยผมปืนนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในที่อยู่ในเคสนั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ปืนเทพๆปืนโกงๆเนี่ยก็รอได้เลย patch หน้า season ห้าเราได้เล่นกันแน่นอนกับปืนที่ โอ พี damage หนักๆและถัดมากับปืนใหม่กระบอกที่สองครับผมก็คือปืนสาย เอส เอ็ม จี กับตัว ksp สี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ก็มีภาพหลุดมาเรียบร้อยแล้วผมแต่อันนี้น่าสนใจก็คือตัวปืนมีเพียงแค่ชื่อปรากฏมาเท่านั้นยังไม่มีภาพตัวปืนเต็มๆและ status ของตัวปืนยังเป็นเลขศูนย์อยู่เพราะฉะนั้นแปลว่าตัวปืนยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะฉะนั้นตัวปืนไม่น่าจะปรากฏมาในซีซั่นที่ห้าผมแต่อาจจะปรากฏมาในช่วงของซีซั่นที่หกนั่นเองก็ให้เรารู้ว่าปืนซีซั่นหกเนี่ยก็คือปืน เอส เอ็ม จี กระบอกนี้นั่นเองเนาะโดยในส่วนของรายละเอียดของตัวปืนใหม่ทั้งสองกระบอกนี้เหมือนเดิมว่าในส่วนของการเจาะหรือการใช้งานก็เดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกไว้ให้แล้วกันนะใครสนใจก็รอดูได้เลยนั่นเองเนาะและตัวปืน ksp สี่สิบห้า ผมก็มีภาพหลุดว่าจะมี skin ระดับ Legendary มาให้ด้วยอีกเหมือนกันเลยนะก็มีหลุดมาคร่าวๆในตอนนี้นะและถัดมากับปืนพกใหม่ที่จะมาผมตอนนี้ก็ยังไม่ confirm ว่าจะมาซีซั่นห้าหรือว่าซีซั่นหกผมแต่ถ้าเกิดว่าพี่ลิงเดาผม status มาขนาดนี้แล้วก็น่าจะซีซั่นหกนะกับปืนสาย pistol ผม แอล ซี เอ อาร์ เก้า อ่าสำหรับปืนพกนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งปืนพกที่เกรียนมากเอาง่ายๆว่ามันก็เป็นปืน เอส เอ็ม จี นั่นแหละแต่ว่าเป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่อยู่ในคราบของปืนพกนั่นเองครับโอ้โหความสามารถนี้ไม่ต้องพูดถึงผมชักก็ยิงบรุดแป๊บเดียวเนี่ยศัตรูก็แทบจะละลายกลายเป็นน้ำเลยนะก็เป็นหนึ่งปืนที่น่าสนใจมากใน patch หน้านะ โดยสำหรับเจ้าปืน แอล ซี เอ อาร์ เก้า ครับผมอันนี้พี่ต้องย้ำก่อนว่าพี่ลิงเดาครับผมเพราะว่ามันมีภาพหลุดที่เป็น skin Legend มาเพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ว่าอาจจะมาควบคู่กับตัวละคร Legendary ผมใน patch ถัดไปอ่าย้ำก่อนว่าอาจจะควบคู่นะเพราะปกติตัวละครที่เป็น Legend เนี่ยมันมักจะมากับ skin ที่เป็น Legend ผมซีซั่นที่สี่เพิ่งมาเป็นตัวละคร Phantom ไปเพราะฉะนั้นซีซั่นที่ห้ามันควรจะไม่มาผมแล้วมันควรจะมาในซีซั่นที่หกนะโดยตามข้อมูลหลุดล่าสุดนะผมตัวละคร Legend ตัวถัดไปเห็นเขาบอกกันว่าจะเป็นตัวละครหญิงเอเลียนนะผมก็น่าจะเป็นตัวละครตัวนี้แหละตามข้อมูลหลุดนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนึงตอนที่มีภาพหลักมาดีกว่านะตอนนี้ก็มีเพียงแค่โปรไฟล์ที่หลุดมาเท่านั้นนะ แล้วก็ถัดมาผมกับหนึ่งในอุปกรณ์ระเบิดยุทธวิธีชิ้นใหม่ล่าสุดกับตัวระเบิดเสียง ซึ่งคราวนี้จะไม่เหมือนกับระเบิดเสียงปกติผมซึ่งระเบิดเสียงก่อนหน้านี้ที่มาเนี่ยมันจะเป็นตัวดีมคอใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันคือระเบิดเสียงที่เวลาโดนปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่ง แบบทำให้การรับรู้เรานี่คือแบบ หายไปเลยผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พี่ลิงก็ยังไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยมันจะแสดงผลมากขนาดไหนเพราะว่าเวอร์ชัน พี ซี กับ mobile เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยผมก็ให้รู้ว่าระเบิดตัวใหม่นี้ก็น่าจะเข้ามาในเร็วนี้ และถัดมากับอีกหนึ่งการปรับเปลี่ยนนะผมที่เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อการเล่นและก็การแข่งมากๆเลยก็คือการเปลี่ยนสีของ perk โดยสำหรับ perk ที่โดนในคราวนี้ผมใช่แล้วเป็นอีกหนึ่ง perk ที่โกงมากแล้วก็น่าจะใช้งานเยอะที่สุดในการแข่งขันเลยผมโดยเฉพาะในเล่นโหมดที่ยึดจุดยึดฐานต่างๆครับผมในการแข่งนี่แทบจะใช้ perk นี้กันแทบทุกคนเลยผมก็จะโดนโยกไปแล้วจากสีแดงให้มากลายเป็นสีฟ้าแทน <laughs> เอออันนี้ก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นแล้วว่าในอนาคต perk ไหนเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนสีได้นั่นเอง และถัดมาผมกับการปรับการใช้งานอุปกรณ์ score streak ผมในการลง rank ต่างๆก็คราวนี้มันจะมีแยกเป็น rank ระดับนะผมก็คือ rank low rank rank medium rank แล้วก็ high rank ครับผมสามระดับนี้ซึ่งในแต่ละระดับเขาจะล็อกการใช้งานของอุปกรณ์ที่เป็นตัว score streak เอาไว้ผมอย่างเช่น low rank จะใช้ได้แค่ low rank อ่า medium rank ก็จะใช้ low rank กับ medium ได้ และก็ high rank เนี่ยถึงจะสามารถใช้ได้หมดทั้งหมดทุกอย่างอ่ะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นอุปกรณ์ใหญ่ๆในการเล่นระดับ low rank แล้วนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะต้องโดนไปใช้งานในช่วงของ high rank เท่านั้นนะผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในโหมดปกติผมโหมด Public ทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็ได้ยังใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็น่าจะบังคับแค่ในการลงระดับ rank เท่านั้นนะ โดยอันนี้ผมก็จะเป็นภาพให้เราเนี่ยเห็นเสริมเลยว่าอันไหนที่มันเกินระดับ rank ที่เราอยู่นะ ตอนนั้นในช่วงของโหมด rank เนี่ยมันก็จะโดนล็อกไม่ให้เราเนี่ยสามารถกดเลือกหรือว่ากดใช้งานได้เลย แล้วก็ถัดมาผมกับการ add-on เพิ่มในส่วนของ Animation Showcase ของปืนระดับ Mythic สองกระบอกครับผมกระบอกแรกก็คือปืน Peacekeeper เอ็ม เค ทู อันนี้ก็เรียกได้ว่าโหดูโคตรเท่แล้วก็ดูอลังการมากๆเลยผม แล้วก็กระบอกที่สองกับปืน Fennec ครับผมซึ่ง Fennec จะค่อนข้างพิเศษนิดนึงก็คือ Fennec มันจะมีทั้งการยิงแบบเดี่ยว และก็ยิงแบบคู่ เพราะฉะนั้น add-on การ showcase ของตัวอาวุธครับผม ก็จะมีทั้ง สอง แบบเลย ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบคู่ครับผมโหผมบอกเลยว่า Fennec นี่โคตรเท่อีกเช่นกันเลยนะ ก็เรียกว่าเป็นการ add-on เพิ่มขึ้นมานะในส่วนของ skin ปืนระดับ Mythic ถึงเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็แอนิเมชันต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ปรับเปลี่ยนในส่วนของ interface หน้าล็อบบี้การเลือกสร้างโหมดต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถเลือกกดใช้งานหรือว่ากดสร้างโหมดต่างๆ ได้ง่ายดายขึ้นนะผม อันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยน interface อื่นๆด้วย ก็เดี๋ยวรอดูในส่วนของละเอียดตอนที่ตัวเซิร์ฟตัวจริงเนี่ยมาอีกทีเนาะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดต spoil ล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ ห้า และซีซั่นที่ หก โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าซีซั่นห้าซีซั่นหกนี่มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลยผมทั้งการปรับสมดุล การเพิ่มอาวุธที่น่าสนใจ และก็การเพิ่มปรับระบบ mechanic ต่างๆ ที่เรียกได้ว่า โอ้โหซีซั่นนี้ที่สี่พี่วิงก็ว่ามันเลยนะซีซั่นที่ห้า หกนี่น่าจะเดือดกว่านี้อีกแน่นอนเลยนั่นเอง และสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ